ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้นะครับเรานะครับก็มีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
ก็คือน้องชื่ออะไรครับ
ไวกิ้งค่ะ
น้องไวกิ้งครับทุกคนเนื่องจากว่าเรานะครับ เราเคยไปดรีมเวิลด์เนาะแล้วเรา จะเล่นไวกิ้งแต่มันก็ไม่ได้เล่นนะวิว
ใช่
เดี๋ยวเราให้ดูนะครับว่ากรงน้องเป็นยังไงนะครับผมโอเคไปดูกันเลย ไปทุกคนเข้าไปกัน น้องเข้าไปนะทุกคน ไป โอเค นี่นะทุกคนก็คือกรงน้องนะก็จะมี ที่ใส่อาหารนะครับ แล้วก็ มีที่ดื่มน้ำใช่ไหม น้องไวกิ้งนะเขาก็จะมาดื่ม ตรงนี้นะทุกคนนี่ตรงนี้ น้องเขาก็กำลังทำอะไรไม่รู้นะทุกคน นะ ใช่ไหม น้องออกมาแล้วน้องจะทำอะไรต่อมาดูกัน
น้องไวกิ้งอ่ะ คือถ้าดูอย่างเงี้ยมันน้องมันดูแบบเงียบๆใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าตอนอยู่ที่ร้านอ่ะ ก็แบบ พ่อบอกว่า มันเงียบมันเงียบมันพันแค้มันวิ่งไม่เร็วมันเรียบร้อย แต่ว่าพอเลี้ยงจริง
ใช่ทุกคน
ๆ แล้วมันกระโดดไกลมากนะทุกคน
ใช่ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองปล่อยนะ
มันเป็นสัตว์ที่แบบกระโดดแล้วมันก็ลื่นล้ม
ใช่ทุกคน มาดูกันนะทุกคนว่าน้องครับจะเป็นยังไงนะครับผมมาดูกัน
หนึ่ง
<laughs> ทำไมน้องนิ่งอะ
หนึ่ง
มาแล้วทุกคน ให้น้องดูกล้องหน่อย ให้น้องเขาดูกล้องหน่อย ไปไหนไปไหน ท่านผู้ชมหน่อยสิสวัสดีครับผมชื่อไวกิ้งนะครับ ฝากเลือกฝากตัวด้วยนะทุกคน <laughs> นะทุกคนประมาณนี้นะ
มันน้องเป็นสัตว์โอ้ยไปแล้ว
นะยังไงทุกคนเห็นไหม
มันเป็นสัตว์ผู้เพศผู้หรือผู้เพศเมีย
จะไม่ได้บอกเพศว่าน้องเขาเพศอะไรนะทุกคนตอนนี้รู้แค่ชื่อว่าไวกิ้งนะคนต้องดูว่าในตอนโตนะคนน้องเขาจะออกลูก ก็เป็นไงบ้างครับคลิปของเรานะครับก็ถ้าทุกคนอยากให้ผมเนี่ยมาดูน้องไวกิ้งนะครับหรือ อยากติดตามน้องไวกิ้งอะไรต่อๆไปนะครับว่าน้องจะทำอะไรต่อนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องของเรานะครับและสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับน้องไวกิ้ง